สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะขับรถเข้าบ้านนะคะ
บ้านหลังไหนเนาะ
บ้านหลังนี้เราจะทดลองเข้าไปจอดในที่จอดรถบ้านหลังนี้นะคะ อ่ะ จอดเลย โอ้ดูคล่องนะ ดูคล่องเหมือนเป็นบ้านตัวเอง
ดูคล่องมากเลย บ้านตัวเองโอ้เย็นมากเลย
รถเย็นเลย
เออ
รู้สึกเย็นขึ้นมาทันที
รู้สึกโอ้โห
นี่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 
ได้บ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ได้บ้านมาอีกหลังเลย เพราะว่าเราเข้ามาจอดบ้านหลังนี้นะคะ นี่นี่
จากอีกหลังไม่มี
นี่
มีที่ไหม
เท่มากเลยอ่ะ ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของบ้าน
หลังต่อไป
หลังต่อไปเหรอ หลังต่อไปนู่น ตรงปากโทกนู่น
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับวันนี้มีพิธียกเสาเอกหลังที่เท่าไหร่ละเยอะมากเลยหลังที่ห้าละ
ปักมีอะค่ะ สามโลร้อยเอามาสองร้อยลูก
เหลือแค่สามหลัง
เงียบ เงียบ
ย่านกนะคะ ไปกับปู่ไปซื้อผลไม้เพื่อที่จะสวัสดีค่ะมาทำพิธีขึ้นเสาเอกในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะป้าพลอย
ค่ะ
คุ้นๆไหมคะเนี่ย
คุ้นค่ะ
<laughs> นอกจากจะเลี้ยงเด็กได้แล้วก็ยังสามารถทำได้หลากหลายหน้าที่นะคะ
ช่วยกันยกเสาเอกเสาโทไป
โอ้ยแตงโม เยอะมาก ปู่มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไปตั้งแต่กี่โมงคะปู่ไปซื้อผลไม้
แปดแปดโมง
แปดโมง เยอะมากๆเลย เยอะเหมือนเช่นเคย แล้วก็มีแต่ของผลไม้ดีๆ คัดเกรดมาเลยนะคะเนี่ย น้องตูมตามก็มาช่วยด้วย เดี๋ยวเราไปดูหน้าพิธีนะคะ ที่ย่านกขึ้นเสาเอกให้กับทุกหลังเลยนะคะ นี่ก็คือบ้านหลังข้างในสุดนะคะ ตรงนี้คือโครงการบ้านแปดหลังก็คือข้างซ้ายเนี่ยสี่หลัง ขวาสี่หลัง ตรงนี้จะเป็นแปลงในสุดด้านนี้นะคะ เตรียมสำหรับเสาเอกเสาโทนะคะ เพื่อที่จะทำพิธีกันเหมือนอย่างเช่นเคยที่ลุงลุงป้าป้าพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ เคยได้ชมกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะได้ชมอีกหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าย่านกเนี่ยขึ้นเสาเอกให้กับทุกหลัง ก็จะมีพิธีแบบนี้อีกอีกทุกหลังอีกหลายหลังค่ะคุณป้าบอก เอ้าตาเจริญมาแล้ว
แล้วเราก็ยกถอดได้พี่รันเขามาคุยไว้เรียนว่าเราอยากได้ของร้านก็เลยเดี๋ยวน่าจะขึ้นไม่หลังนี้ก็หลังหน้าเดี๋ยวดูยี่สิบเอ็ดดอก บอกแม่พระธรณีเก้าดอกบอกเจ้าที่สามดอกกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หนึ่งดอกบอกสัมภเวสีที่อยู่ในที่ดิน แล้วก็ห้าดอกเป็นธูปขอขมานะคะ แล้วก็แจกจ่ายกันไปคนละเท่านั้นเท่านี้ดอก ขอเรียนเชิญคุณเจริญนะคะ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ผู้คงไม่ได้ที่เหมาะเจาะเอาเรียนเชิญอิมินาสกาเรนะพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิธัมมังนามัสสามิสังฆังนะมามิทามิพุทธังสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุแม่พระธรณี ท่านพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี สัมภเวสีผีเฝ้าที่ สัมภเวสีผีเร่ร่อน เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา บรรพบุรุษที่ดินแปลงนี้ ทุกท่านทุกคน ในทุกภพทุกภูมิทุกชาติ จนถึงชาติปัจจุบันและวันนี้ ในวันนี้ข้าพเจ้า นกน้อยมีชัยโย พร้อมลูกหลานบริวาร และช่างทุกคน มาขออนุญาต ต่อท่านทั้งหลาย เพื่อทำพิธี ยกเสาเอก สร้างบ้านอยู่อาศัย ให้กับลูกหลานบริวาร ลูกหลานทุกคน ขอกราบขมา ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดๆ ถ้าลูกหลานทั้งหลาย และช่างทุกคน ได้ร่วงเกิน ทำให้ระคายเคืองใจ โดยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง โปรดอภัยให้กับลูกหลานบริวาร มีทรัพย์สินเนืองนอง มีเงินทองไหลมาเทมา ขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงา ประสิทธิลาภา พระวันตุเต ขอให้การทำพิธีในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่าได้มีอุปสรรคอันตรายใดๆ กับลูกหลานบริวาร และช่างทุกคนด้วยเถิด ขึ้นสูงลงต่ำ ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง ขอให้ลูกหลานทุกคน มีความสุขมีความเจริญ ขอบุญบารมี ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน อนันตจักรวาล โตอาติวาเมอังคุลิมารกวาทวาอเตสาวินยตังมหิตเรสทาปาริตุมังสัพเพติ มนต์ภาวนานะคะสร้างความเมตตาแผ่เมตตาให้ผู้ผีปีศาจนะคะ แล้วก็ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราให้ท่านปกปักรักษาให้เราอยู่เย็นเป็นสุขให้คุ้มครองเรานะคะ เมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังธรรมะอาอุนะโมพุทธายาวิรัคโยวิรัโกนายาติชามิเกสักคาถาเงินล้านคาถาเทวะ
อภิราภวันตุเมมหาปุโยมหาธรรมโมภวันตุเมมิเตภวติพุทธมาอุนะโมพุทธายาวิรัคโยวิรัโกนายังวิราหิสาวิราสสีวิราสสาวิราอิติโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวงสัพพติชามิเพงเพงปาปาหาถึงสัพพติชามินาตังติโมปมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติโปมาจะมหาเทวาพิราภา พระวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตภาโหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนายังวิราอิสาวิราชสีวิราชสาวิราอิโยพุทธสามณีมามะพุทธสัสโวสัพพติหมิเพงเพงพาพาหาหาลือสาธุสาธุสาธุ เป็นคาถาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะท่านหลวงพ่อปานบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะคะท่านก็ให้สวดภาวนานะคะเพื่อ ให้เป็นสิริมงคลนะคะเป็นคาถาปัดเป่าอุปสรรคคาถาเงินล้านและคาถา เสริมทรัพย์คาถาเร่งทรัพย์นะคะ สวดสวดภาวนาแล้วเร่งแล้วก็ให้ทำให้ประกอบอาชีพด้วยนะคะไม่ใช่สวดเฉยๆค่ะประกอบอาชีพแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะคะสาธุ
พิธี ปิดทองมงคลกับเสาเอกนะคะกันนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมาให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภานาชาลีตินาชาลีตินาชาลีติ รวยเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้แข็งแรงทยานโพ วัตโนเอวัง เตตาพพุทธานังอาคาปัตโตปัปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปา ทังสุภูติตังสุขโนสุมโหโทจะสุยทังพระมจาริสุปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินางปทักขินางมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินางกตวานลพันตเท ปาทักขินี สาธุสาธุสาธุ ประสิทธิลาภานะชาริตินะชาริตินะชาริติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ สาธุ เงินทองไหลมาเทมาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนนะคะ
แล้วก็แบ่งเสาเอกเสาโทก่อน
เสาเอกเสาโทก่อนเลยค่ะ เสาเอกเสาโทใครบ้างคะ
ขอบคุณครับ
อ๋ออยู่เสาเอกเสาโท
โอ้ย
กระพริบตาไม่ได้เลย
กำลังเมามอยอยู่เลย
กระพริบตาไม่ได้
ซ้อม
ซ้อม
โอ้โหใครได้เนี่ย
โอ้
ยังยังอุตส่าห์ไปอีกยังวง ยังเอา ยังวงยังเอาอีกแล้วคิดดูดิ อ้าวใครจะเป็นผู้แจกรางวัล
อ่ะพี่เน่ง
เจริญ
ครับ
แจก
คุณเจริญ
เป็นวงกลมวงกลมหน่อยนะคะ ตั้งวงวงวงลีก็ได้
ไม่มีน้ำใจ ไปไหน จะยังใจยืน ไม่ใช่ พี่น้องอุดมสุขใจเกี่ยวกลม ผูกนิยมสามัคคีมีพลัง พุทธินราชที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญ เราจะยึดมั่นในชาติศาส
เตรียมไว้เตรียมไว้
เราจะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกิจวัตร จิตผูกมัดในกลุ่มอุดมสุขเอ่ย
ไม่มีน้ำใจ
ได้ไหนเอินจะยังใจยืนชื่นจิตสนิทสนม กลุ่มพี่น้องอุดมสุขใจเกี่ยวกลม ผูกนิยมสามัคคีมีพลัง
ไหนเนาะ
ชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญ เราจะยึดมั่นในชาติศาสตร์ เราจะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกิจวัตร
อ๋อต้องเอาใบใบใหม่ใช่ไหมคะ
มัด
ต้องเอาใบใหม่
อุดมสุขเอ่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มีน้ำใจ ได้ไหนอื่นจะยังใจยืนชื่นจิตสนิทสนม กลุ่มพี่
เอาเอาปู
สามัคคีมีพลัง
ปูเยอะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญ
อันนี้พี่เน่งเยอะ
เราจะช่วยเหลือ เจ้า
ไปละไปละวิ่งไปละ
ครับต้องใช้ไปนี่นะครับ
เอา
อะไรแล้วอะไร อะไร อ้าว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  เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ขยับดี
โอ้รางวัลใหญ่ด้วย รางวัลใหญ่ด้วย
ๆขยับดีๆ
ตามมา
โอเค แย่งในมือกู แม่แย่งในมือดิหาล่ะ
ไม่มีใครร้อนเลยเนี่ย
ตามรักได้ด้วยเหรอ เอ้าทำไมได้เอาตามตาม
ได้แล้วสอง
ทำไมได้หลายคน
โอ้โห ได้ทั้งสองใบนี่
ได้กันเยอะเกิน ไม่ได้ อรุณฟ้า
ได้ก่อน
ไม่ได้บ่อย
แต่ยังไม่ได้แลกครับ
โอเคยังไม่ได้แลก หนึ่งสองสาม
สูงสูง
หันมานี่หันมาทางนี้
สูงสูงสูง
หันมาทางนี้
สูงสูง
ทำมาหาใครเหรอคะ
จะมาถามว่าต้นสะเดาที่ตัดไว้อะ ผมมาตัดไปเผาถ่านได้ไหม
โอ้ต้นสะเดาเขาจะไปทำเสานะจ๊ะ
อืม
เขาจะไปทำเสา
เดี๋ยวดู
ไม่เหนื่อยเหรอ
จะตาม ไม่เหนื่อยเลย มีแรง
ไม่ร้อนเลยเหรอ
ไม่ร้อนเลย
โอ้ย
ให้ไปเลยเอายกสะเดาให้เขาไปเนาะเอาให้ค่ะ
ใคร
ให้เกิดประโยชน์นะ
ยกต้นสะเดาให้ชาวบ้านที่มาขอนะคะ
พอหรือยังพอหรือยัง
ยัง
พอหรือยัง ยังไม่ได้เลย
ไฟฟ้าก็เวียงมา
เอาพอแล้วเหรอ
ยัง
อารุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ วงกว้างหน่อยพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจ
เรื่องใหม่จริงๆด้วย
ว้ายลาลุดมานะอุ้ยลาลุดเลย
เป็นหนักหนา
โอ้รีบยิ้มอย่างเดียว
พระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนา
สดใสจริงๆ
พระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบล้มกันไปทำไมเนี่ยล้มกันไป
ยืน นี่เราต้องนั่งรอ
ด้วยใจจริงที่ เป็นหนักหนา
ป้าพลอยแบบว่าติดกาวในมือ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณาชื่นจิตเป็นหนัก ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริง
ได้จะไม่ได้จะไม่ได้
เดี๋ยวนะตรงนี้ ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่
ไวมากเลย
เป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระค
ไม่รู้
ุ ณขอขอบพระคุณยิ่ง
จังหวะไป
โยนไปหมดแล้วปู่อะ
โอ้
ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ โอ้ นี่นะฮะ
ศูนย์หกสอง
อ่ะแปลกันเอาเองนะฮะ เอฟ ซี
ข้างล่างสองแล้วแหละ
แปลกันเอาเอง
หกสอง
อ้าว
ไม่เหมือนกันเลยทูบเนี่ย
เจ้าที่เจ้าท่า ทุกคนสนใจกันมากนะฮะ